อกุศลจิต 12 และการละอกุศลจิต 12 สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กิเลสจะเกิดขึ้นมาเฉพาะกับอกุศลจิตเท่านั้น ดังนั้นการละกิเลสก็ต้องไปละที่อกุศลจิตเท่านั้น อกุศลจิตเกิดขึ้นจากจิตหนึ่งดวง ไปประกอบสังขารปรุงแต่งร่วมกับอกุศลเจตสิกดวงต่างๆจะกี่ดวงก็ได้อย่างน้อยหนึ่งดวงขึ้นไป จากอกุศลเจตสิก14 ดวงนั้น และจะต้องเกิดร่วมกันกับสัพพจิตตสาธารณเจตสิกทั้ง7ดวงนั้นด้วย อาจจะมีปกิณกะเจตสิกใน6ดวงนั้นร่วมด้วยหรือไม่ก็ได้ แต่จะไม่เกิดขึ้นร่วมกันกับโสภณเจตสิกดวงใดๆเลยใน25ดวงนั้น เนื่องจากอกุศลเจตสิกกับโสภณเจตสิกนั้น จะไม่สามารถเกิดขึ้นร่วมกันมาได้ ในขณะจิตใดๆเลย ส่วนอัญญสมนาเจตสิก13ดวงนั้น ถ้าเกิดขึ้นร่วมกับอกุศลจิต ก็จะเป็นชาติอกุศลด้วย ถ้าเกิดร่วมกันกับกุศลจิต ก็จะเป็นชาติกุศลด้วย ถ้าเกิดร่วมกันกับอเหตุกจิต อัญญสมานาเจตสิกนั้นก็จะเป็นชาติวิบาก หรือกิริยา เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วว่ากิเลส อกุศลเจตสิกนั้น จะเกิดขึ้นร่วมกับอกุศลจิตเท่านั้น ดังนั้นการละกิเลส จึงจะต้องไปละที่ อกุศลจิตเท่านั้น ซึ่งอกุศลจิตนั้น ก็จะมีอยู่12แบบ หรือ12อาการ ตามอกุศลเจตสิกที่สังขารปรุงแต่งมา อกุศลจิต 12 ได้แก่ โลภมูลจิต 8 โทสะมูลจิต 2 และโมหะมูลจิต 2 วิธีการพิจารณาโลภมูลจิต 8 โดยพิจารณาความเข้าใจง่ายๆคือ วิถีจิตนั้นเกิดขึ้นพร้อมกับความโลภ จะมีทิฏฐิความเห็นผิดเกิดขึ้นร่วมด้วยหรือไม่ก็ได้ ถ้ามีทิฏฐิเกิดขึ้นมาร่วมด้วยเรียกว่า โลภทิฏฐิคตสัมปยุตจิต จากนั้นพิจารณาเวทนาเจตสิกที่เกิดขึ้นมาประกอบกับ โลภมูลจิตนั้น ซึ่งเวทนาเจตสิกในโลภมูลจิตนั้น จะมีอยู่สองดวง โดยเกิดขึ้นขณะจิตละเพียงหนึ่งดวงเท่านั้น คือโสมนัสเวทนาเจตสิก และ อุเบกขาเวทนาเจตสิก ถ้าเป็นโสมนัสเวทนาเจตสิกประกอบกับโลภมูลจิตนั้น ก็เรียกว่าโสมนัสโลภมูลจิต ถ้าเป็นอุเบกขาเวทนาเจตสิก ประกอบกับโลภมูลจิตนั้น ก็เรียกว่าอุเบกขาโลภมูลจิต จากนั้นก็พิจารณาว่า โลภมูลจิตนั้น เกิดขึ้นมาได้เอง หรือว่าจะต้องมีสิ่งชักชวนชักจูง จิตใจก่อนจึงจะเกิดโลภมูลจิตขึ้นมา ถ้ามีสิ่งชักชวนชักจูงจิตใจก่อนเรียกว่าสสังขาริก ถ้าเกิดขึ้นมาเองโดยไม่มีสิ่งชักชวนชักจูงจิตใจก่อนเลยเรียกว่าอสังขาริก ดังนั้น เมื่อนำมาพิจารณาร่วมกันทั้งหมด จึงเกิดโลภมูลจิตแบบต่างๆได้ทั้งสิ้น 8 แบบหรือ 8 อาการดังนี้ 1. โสมนัสโลภทิฏฐิคตสัมปยุตอสังขาริก 2. โสมนัสโลภทิฏฐิคตสัมปยุตสสังขาริก 3. อุเบกขาโลภทิฏฐิคตสัมปยุตอสังขาริก 4. อุเบกขาโลภทิฏฐิคตสัมปยุตสสังขาริก 5. โสมนัสโลภทิฏฐิคตวิปยุตอสังขาริก 6. โสมนัสโลภทิฏฐิคตวิปยุตสสังขาริก 7. อุเบกขาโลภทิฏฐิคตวิปยุตอสังขาริก 8. อุเบกขาโลภทิฏฐิคตวิปยุตสสังขาริก ถ้าเป็นทิฏฐิคตสัมปยุตคือประกอบด้วย ทิฏฐิเจตสิกความเห็นผิด ถ้าเป็นทิฏฐิคตวิปยุต คือไม่ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ แต่ยังประกอบด้วยมานะเจตสิกอยู่นั่นเอง โสดาปัตติมรรคสามารถละโลภทิฏฐิคตสัมปยุตจิตสี่ ลงไปได้ ส่วนโลภทิฏฐิคตวิปยุตจิตสี่นั้น ต้องใช้อรหัตตมรรคเท่านั้นถึงจะละลงไปได้ ดังนั้นตั้งแต่พระอนาคามีไล่ลงมา ก็ยังมี โลภทิฏฐิคตวิปยุตจิตสี่นี้ เกิดขึ้นมาได้นั่นเอง การไล่เรียง ลำดับความแรงของ โลภมูลจิต8นั้น ถ้าประกอบด้วยทิฏฐิเจตสิก ถือว่ามีความแรงของอกุศลจิตมากกว่า จึงต้องพิจารณาทิฏฐิเจตสิกก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าประกอบด้วยโสมนัสเวทนาเจตสิก คือมีความดีใจปลาบปลื้มใจ ไปกับโลภมูลจิตนั้น ย่อมมีความแรงของอกุศลจิตมากกว่า โลภมูลจิตที่ประกอบด้วยอุเบกขาเวทนา คือ จิตที่เกิดขึ้นมาแล้วรู้สึกเฉยๆ หรือ พอใจเพียงเล็กน้อย ไม่ถึงกับทำให้เกิดปิติ ความปลาบปลื้มดีใจ จนเกิดโสมนัสเวทนาเจตสิกได้ จึงพิจารณาเวทนาเจตสิกเป็นอันดับรองลงมา สุดท้ายจึงพิจารณาว่าเกิดขึ้นมาได้เอง หรือว่ามีสิ่งชักชวนชักจูงจิตใจให้เกิด ถ้าเกิดโลภะมูลจิตขึ้นมาได้เอง ถือว่ามีความแรงของอกุศลจิตมากกว่า ที่จะต้องมีการชักชวนชักจูงโน้มน้าวจิตใจ ให้เกิดโลภะมูลจิตนั้น จะเห็นว่าการพิจารณาสภาพธรรม หรือสภาวะของจิตที่เกิดโลภะมูลจิต ในแต่ละขณะจิตนั้น อาจจะพิจารณาได้ไม่ทันเนื่องจากจิตเกิดดับอย่างรวดเร็วมากนั่นเอง แต่ถ้าเราสามารถละกิเลสบางตัวที่เกิดขึ้นร่วมกับโลภะมูลจิตนั้นได้ งานในการพิจารณาโลภะมูลจิตก็จะน้อยลง เช่น ถ้าสามารถละทิฏฐิเจตสิก ละทิฏฐิกิเลสได้ โดยการทำความ เห็นให้ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว งานที่จะ ให้พิจารณาจึงเหลือน้อยลง คือเหลือเพียงโลภะทิฏฐิคตะวิปยุตจิตสี่เท่านั้น ต่อไปก็มาพิจารณาว่า ถ้าเกิดโลภะมูลจิตขึ้นนั้น เราห้ามดีใจไปกับกิเลสที่เกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นก็ให้วางเฉยกับโลภะมูลจิตนั้น งานก็จะเหลือเพียงอุเบกขาโลภะทิฏฐิวิปยุตจิตสองเท่านั้น สุดท้ายก็มาพิจารณาว่า อุเบกขาโลภะทิฏฐิวิปยุตจิตสองนั้น อย่าให้เกิดขึ้นมาได้เองโดยเด็ดขาด โดยตั้งอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปดตลอดเวลา มีสติสัมปชัญญะ ถ้ามีสิ่งใดมาชักจูงชักชวนโน้มน้าวจิตใจ ก็ให้ตั้งมั่นอยู่ในไตรลักษณ์ อารมณ์ต่างๆที่เข้ามานั้นก็เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ เกิดขึ้นเดี๋ยวก็ดับไป ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาชักชวนชักจูงโน้มน้าวจิตใจ ให้เกิดโลภะมูลจิต ก็เป็นแนวทางในการพิจารณา เจริญปัญญา เจริญวิปัสสนา เพื่อละโลภะมูลจิตให้หมดไป สำหรับในโทสะมูลจิตสองนั้น จะประกอบกับเวทนาเจตสิก ที่เป็นโทมนัสเวทนาเจตสิกเท่านั้น และโทมนัสเวทนาเจตสิกนั้น จะประกอบเฉพาะกับโทสะมูลจิตสองนี้เท่านั้น ดังนั้น ถ้ามีโทมนัสเวทนาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แสดงว่าเกิดโทสะมูลจิตขึ้นในขณะนั้น โทสะมูลจิตมีสองแบบคือ เป็นแบบอสังขาริกหนึ่ง และเป็นแบบสสังขาริกหนึ่ง ในโทสะมูลจิตนี้จะเกิด อิสสาความริษยา อิจฉา มัจฉริยะ หรือ กุกกุจจะร่วมด้วยหรือไม่ก็ได้ และในทางกลับกัน อิสสาเจตสิก มัจฉริยะเจตสิก หรือกุกกุจจะเจตสิกนี้ ไม่ว่าดวงใดก็ตามในสามดวงนี้ ถ้าเกิดขึ้นจะต้องเกิดขึ้นร่วมกับโทสะมูลจิตสองเท่านั้น ใน อิสสาเจตสิกความอิจฉาริษยา และมัจฉริยะเจตสิกความตนีถี่เหนียว กลัวผู้อื่นจะมาใช้สมบัติของตน เจตสิกสองดวงนี้ละลงไปได้ด้วยโสดาปัตติมัคคจิต ส่วนโทสะความโกรธ และกุกกุจจะความเดือดร้อนรำคาญใจ ในอกุศลที่ได้ทำลงไปแล้ว และ ความเดือดเนื้อร้อนใจ ในกุศล ที่ยังไม่ได้สร้างขึ้นมา สามารถละลงไปได้ด้วย อนาคามิมัคคจิต ต่อไปก็มาพิจารณาโมหะมูลจิต โมหะมูลจิตมีสองแบบ ได้แก่ วิจิกิจฉาสัมปยุตจิตหนึ่ง และ อุทธัจจะสัมปยุตจิตหนึ่ง วิจิกิจฉาเจตสิก ความลังเลสงสัยไม่มั่นใจ กล้ากล้ากลัวกลัว ไม่เต็มร้อย จึงไม่กล้าปฏิบัติธรรมภาวนา เจริญวิปัสสนาอย่างเต็มที่ เนื่องจาก กลัวว่าจะไม่ได้ผลจริงๆ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในธรรม8ประการนี้คือ 1. สงสัยในพระพุทธเจ้า สงสัยในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ว่ามีจริงๆไหม หรือเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาเท่านั้น 2. สงสัยในพระธรรม ว่าปฏิบัติตามแล้วจะสามารถหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้จริงไหม 3. สงสัยในพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบว่ามีอยู่จริงหรือไม่ 4. สงสัยในไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา ว่าเป็นหนทางไปสู่ความหลุดพ้นได้จริงหรือไม่ 5. สงสัยว่าอายตนะ ธาตุ ขันธ์ ในส่วนอดีตว่ามีจริงๆหรือไม่ 6. สงสัยว่า อายตนะ ธาตุ ขันธ์ ในอนาคต จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ 7. สงสัยว่า อายตนะ ธาตุ ขันธ์ ทั้งในส่วนอดีต อนาคต และปัจจุบัน เกี่ยวข้องกันหรือไม่ 8. สงสัยในปฏิจจสมุปบาทธรรม ส่วนความสงสัยอย่างอื่นนอกจากธรรม8ประการนี้แล้ว เช่น บัญญัติ ไม่จัดว่าเป็นวิจิกิจฉากิเลส โสดาปัตติมัคคจิตสามารถละวิจิกิจฉากิเลสนี้ลงไปได้ ต่อไปพิจารณาอุทธัจจะสัมปยุตจิต ความฟุ้งซ่าน เผลอเลอ เผลอใจ เผลอกาย ขาดสติสัมปชัญญะ เป็นปัจจัยให้อกุศลเจตสิกดวงอื่น เกิดขึ้นมาร่วมด้วยได้โดยง่าย การละอุทธัจจะเจตสิกนั้นจะต้องใช้อรหัตตมรรคจิต จึงจะละอุทธัจจะเจตสิกได้ เพราะจะต้องมีสติบริบูรณ์ ห้ามเผลอเลอเด็ดขาด ต่อไปมาพิจารณา อกุศลเหตุ3เหตุ คือโลภะเหตุ โทสะเหตุ และ โมหะเหตุ โลภะมูลจิตเกิดจากสองเหตุคือโลภะเหตุกับโมหะเหตุ โทสะมูลจิตเกิดจากสองเหตุคือ โทสะเหตุ กับ โมหะเหตุ ส่วนโมหะมูลจิตเกิดจากเหตุเดียวคือ โมหะเหตุเท่านั้น เมื่อได้รู้จักกับอกุศลจิต12นี้แล้ว หวังว่าทุกท่าน คงจะหาทางละอกุศลจิต12กันนะครับ ขอความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านครับ